สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการหาเงินแบบง่ายๆนะครับ โดยแค่อ่านข้อมูลการใช้และอ่านทำแบบสอบถาม แค่ไม่กี่อัน เราก็สามารถทำได้ หาเงินได้ไวมากเลยนะครับแอปนี้ วันวันหนึ่งมีเข้ามาหลายอันเหมือนกันนะครับ ครับผม และส่วนมากทำได้ดีมากกว่าแอปอื่น ที่ผมเคยลองมา แอปนี้ใช้ได้ แต่ผมยังไม่เคยลองแลกเป็นเงินสดนะครับ แอปนี้จะสามารถแลกได้เฉพาะเป็น เป็นบัตรเติมเงิน เป็นบัตรกำนัลโรบิทเนี่ยครับ มีให้เลือกมากมายเลย บัตรเงินสด เวลาเราจะแลกเราก็เลือกบัตรเงินสด เราก็กรอกที่อยู่ตามวันเดือนปีเกิด อัปเดตบัตรประชาชนเราก็กดไป แต่นี้ผมจะยังไม่แลกให้ดูนะครับ เอามาบอกเป็นตัวอย่างก่อน เพราะบางทีอาจจะไม่มีใครเชื่อ อาจจะไม่มีใครรู้ เราก็สามารถลองแลกได้ แลกคะแนนมาต่ำสุดอยู่ที่สองร้อยกว่าคะแนน จนถึงหนึ่งพันกว่าคะแนน เราจะได้เงินเยอะอยู่นะครับ สองร้อยกว่าคะแนนนี่จะได้อยู่ประมาณห้าสิบ แต่ถ้าพันกว่าคะแนนเราได้ถึงห้าร้อยเลย ลองไปโหลดกันดู ผมขอฝากด้วยนะครับ แอปนี้ดีจริงๆ และอย่าลืมเวลาโหลดแล้ว แอปนี้สามารถโหลดได้ตามลิงก์ข้างล่างผมนะครับ ผมจะแปะไว้ให้ ตอนนี้ผมกำลังเก็บสะสมคะแนนอยู่แล้วไว้เจอกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการแลกย้อนหลังให้ดู ขอบคุณครับ